ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง เฮ้ย
น้อย นี่แกเป็นใครนี่คะบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะแกนี่ไม่ใช่คนดีแน่นอนเพราะถ้าคนดีแล้วก็ไม่ทำแบบนี้แกรู้ไหมว่าฉันได้เป็นใครฉันได้รับเป็นเจ้าแกทำแบบนี้นะหัวแกจะหลุดออกจากบ่าเพราะว่าฉันจะเป็นพระหลานหลวงแกทำแบบนี้ได้ยังไงแกเป็นใครบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะแกเป็นใครแล้วทำอาชีพอะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ฉันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแกพูดออกมาเดี๋ยวนี้ทำไม
นี่พูด ยิ่งพูดเยอะยิ่งพูดไม่รู้เรื่อง ฉันเนี่ยเป็นโจร
เออ
มีชื่อว่าเสือดาวเป็นลูกของโจรเสือดาวที่ฉันจับเธอมาเนี่ยเพราะว่าฉันต้องการสร้อยเส้นนี้สร้อยเส้นนี้ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะมีราคาไม่น้อยแต่ว่าฉันได้ไปเนี่ยลูกน้องในซ่องโจรของฉันคงจะสุขสบายไปอีกนานและที่สำคัญต่อให้เธอเป็นราชธิดาฉันก็ไม่สนใจอยู่แล้วจ้ะเพราะว่าอะไรฉันเป็นโจรฉันอาจจะแบบว่าเธอพูดจาไม่เข้าหูฉันฉันก็อาจจะปาดคอเธอได้เธอก็อาจจะตายตรงนี้และฉันก็ไม่กลัวติดคุกเลยจ้ะเพราะว่าอะไรฉันเป็นเจ้าของเงิน
เอา
และฉันก็จะทำอะไรก็ได้
เอาเอ้ย
พอเถอะ
เสียงแห้งและขยันพูด
เออ
นี่ก็ไม่เถียงเขาสักคำ
นี่น่า
เสียงเริ่มหายเริ่มหายแล้วนะ
น่าจะเป็นมนุษย์มนาอยู่แล้ว ไม่ทันแกเป็นใครนะ
ฉันเป็นโจร
เป็นเจ้านี่มันเหรอ
ใช่แล้ว
ทำไม
มีกลิ่นด้วยนะ
เฮ้ย เกลียด
ที่ฉันจับเธอมา เพราะว่าฉันต้องการสร้อยเส้นนี้
โอ้โห
ถ้าฉันได้ไป ลูกน้องในซ่องโจรฉัน คงจะสุขสบายไปอีกนานและที่สำคัญรูปร่างหน้าตาเธอก็ไม่ได้แย่ ถ้าหากว่า
ว่า
ฉันปล้นสร้อยเธอแล้ว
ได้ยังไง
ฉันก็จะ ฉันก็จะปล้นสวัสดเธอด้วย
อุ้ยเซ็กซี่มากเลย วะ
แกไม่มีวันทำแบบนั้นอีกแน่นอนเพราะว่าฉันไม่ยอมหรอกอีกโจบ้า
ฉันเป็นโจรฉันพูดอะไรน่ะฉันทำอยู่แล้ว
ไม่ต้องพูดหรอก
เธอน่ะ เตรียมตัวเป็นเมียฉันได้เลย
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ยังยังจะแหกปากอีก
ไป จงอยากข้ามป่าเธอดูปอกเปือน โจรป่า จะไร เงาหัว ถ้าสร้างปัญหาเพราะรู้ว่าข้าเป็นใคร
แม่ราธิดาคนดี
ทำไมฮะ
อย่าทำเป็นยี
อะไร
เป็นยวน คืนเล่นลิ้น มาตีรวนมาพูดกวนไกลๆจะฉีกเสื้อผ้า
ทำไม เฮ้ย นี่
ให้เป็นผี
โลกจะได้ไงฮะ
ถ้าไม่หยุด จู้จี้กวนใจ
แต่ต้องตัวฉันจะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
เอาแล้ว เอาแล้วโจรโจรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
ฮุกขวาไอ้ดาวอย่ายอม
ตบให้เสียงหายไปเลย
เอ๊ะ
เสียหายแล้วว่าปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
แทงเข่ามึงใครจะไปยอมโดนแทงเข่าสู้เอาไว้สวนสวน
วาย วายไม่รอด แกกล้าทำฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้หมดเลย
เป็นไงบ้างวะเพื่อน โอ้โหตดแตกเลยเหรอ เป็นไง
หมดแล้วพอมาเจอลีกู
มึงต้องจูบเขานุ่น
ก็เขาหอมกูเนี่ย
สู้เขาเราเป็นโจร
ผู้หญิงอะไรนะ นี่จะกลัวฉันจริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็จริงนะสิทำไมจะไม่กลัวล่ะฮะ
แล้วมาหอมฉันทำไม
อ่ะ เธอทำได้ฉันก็ต้องทำได้
เออดีแบบนี้ชอบ